หลังจากที่มีกระแสข่าวลือถึงเรื่องพระเอกหนุ่มร้องเพลงได้แอบนอกใจแฟนแบ๊วลุกเรียบร้อยมีหลักฐานเด็ดทั้งภาพจากกล้องหน้ารถและเสียงคลิปเสียงชัดเจน งานนี้ชาวเน็ตต่างก็วิพากษ์วิจารณ์และคาดเดาว่าพระเอกคนดังกล่าวเป็นใครกันแน่ ซึ่งหนึ่งในชื่อที่ถูกพุ่งเป้าก็คือนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ภาคินออกมาเคลียร์ข่าวที่ถูกโยงว่าเป็นพระเอกนอกใจแฟนนางเอกสาวสายแบ๊วแอบไปกิ๊กกับแฟนชาวบ้านว่า โตโน่ได้สนิทกับหญิงสาวอีกคน เพราะมาทำงานเป็นผู้ช่วยเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน และเมื่อทราบว่าฝ่ายหญิงมีแฟนอยู่แล้วก็เลิกยุ่งทันที อีกทั้งในช่วงที่สนิทกับอีกฝ่ายคือช่วงที่โตโน่ห่างกับแฟนสาวณิชาณัฐณิชาพอดีนั้น ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างโตโน่กับนางเอกสาวณิชา ขอให้เป็นเรื่องของคนสองคน งานนี้ทำเอาหลายคนสงสัยว่าโตโน่กับณิชาห่างกันตอนไหน เพราะทั้งสองคนเพิ่งออกงานคู่กันเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา หรือเมื่อราว3 สัปดาห์ก่อน ซึ่งทางฝ่ายหญิงได้ลงภาพคู่หัวจุ่มกันสุดหวาน และทั้งคู่ยังให้สัมภาษณ์เรื่องที่ไปช่วยเลี้ยงหลานจนหลายคนแซวว่าซ้อมเลี้ยงหลานก่อนมีของตัวเองหรือเปล่า ขณะที่คุณแม่ของสาวณิชา ยังได้ลงภาพครอบครัวสุดอบอุ่นขณะที่กลับไปเยี่ยมหลานตัวน้อยสมาชิกใหม่ของบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีโตโน่ร่วมทริปไปด้วยเมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งคุณแม่ของโตโน่ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ด้วย ทั้งนี้โตโน่กับนางเอกสาวณิชาคบหาดูใจกันมากว่า 8 ปีมีโมเมนต์หวานๆรวมไปถึงภาพความอบอุ่นของสองครอบครัวออกมาให้แฟนคลับได้เห็นอยู่ตลอด ส่วนตอนนี้ทั้งคู่จะอยู่ในสถานะไหนก็คงต้องรอฟังชัดๆกันแล้วล่ะค่ะ อย่างไรก็ตามเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างโตโน่กับนางเอกสาวณิชาต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาชี้แจงต่อไป เป็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องราวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดชมคลิปต่อไปค่ะ